สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Raksina chaimanee บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการสกรระดับอำเภอเมืองเชียงราย ขอรายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาสที่หนึ่งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายในห้องสมุดประชาชน ให้บริการยืมคืนหนังสือสื่อ สมัครสมาชิก แนะนำการเข้าใช้บริการ การสืบค้น วาดรูประบายสีมุมเด็ก และให้บริการมุมต่างๆ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม กิจกรรมปันสุขมีสุข การตอกเส้น การทำกระเป๋าตาข่าย สาธิตการทำน้ำชาไทย กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน รับสมัครสมาชิกที่สนใจและมอบสมุดบันทึกให้แก่สมาชิกที่สมัคร กิจกรรมบรรณสัญจร รับบริจาคหนังสือและผ้ามือสองและของใช้ต่างๆ กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่โรงเรียนบ้านจำบอน ตำบลดอยลาน รถห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนบ้านปากก๊อ ตำบลห้วยสัก รถห้องสมุดเคลื่อนที่บ้านแม่กร ตำบลแม่กร กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลแม่กร กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลดอยฮาง กิจกรรมประเมินกำนันแหนบทองคำจังหวัดเชียงราย ตำบลแม่ กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ สว โรงเรียนบ้านปางขอน ตำบลแม่กร กิจกรรมงานพ่อขุนเม็งรายมหาราช กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการโรงเรียนแม่ยาววิทยาคม มอบหนังสือหมุนเวียนให้แก่ห้องสมุดน้อยบนดอยสูง หมุนเวียนหนังสือให้บ้านหนังสือชุมชนตำบลแม่กร ตำบลท่าสาย ตำบลบ้านดู่ เข้าร่วมกิจกรรมกีฬากศน.อำเภอเมืองเกม และสกรจังหวัดเชียงราย แบ่งปันรอยยิ้ม ส่งมอบหนังสือให้กับโรงเรียนบ้านวังเหนือและสสช.บ้านแม่จันใต้ อำเภอแม่สรวย อำนวยความสะดวกให้กับมุมมสทจังหวัดเชียงราย ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในและภายนอกห้องสมุดประชาชน แปลงดอกงอกเป็นผัก จัดเตรียมอุปกรณ์วัสดุต่างๆในการจัดกิจกรรม เข้าร่วมประชุมบรรณารักษ์ไตรมาสที่หนึ่ง และออนไลน์ เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมศึกษาดูงานจังหวัดแพร่ จังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดนครสวรรค์เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติ มุ่งให้ประชาชนเห็น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดี